อ่าวันนี้กราบสวัสดีนะครับ แฟนๆทุกคนวันนี้ผมมาที่ พระบรม ราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ อยู่ถนนเส้นเกาะคานะครับ ตอนนี้ก็จะมาถ่ายให้ดูนะครับ หากใครมีโอกาสมาแวะ เที่ยวที่นี่ได้นะครับ นี่ โอ้โห ยิ่งใหญ่อลังการงดงามมากเลยแหละครับ พามาชมนะครับ แถวๆนี้มีคนเอาไก่มาบนไว้เต็มเลยนะครับ โห เนี่ยมีคนเอาไก่ มีช้างม้าด้วยนะครับ แสดงว่ามาขอที่นี่มีคนสำเร็จนะครับ เขาเลยเอาไก่มาไว้ตรงนี้นะครับ อ่าใครมีโอกาสมาแถวๆนี้ก็ แวะได้นะครับ ซูมให้ดูนะครับโอ้โห อืม อ่ะเดี๋ยวไปต่อที่วัดเจดีย์ซาวนะครับ